สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะ ของอาจารย์เซียนขา มาแล้วนะคะ อ่ะ หลังจากเต็มๆ นะคะ งวดที่แล้ว โอ้ย เหล้าไหไก่โต ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอต่อนะคะ เนี่ยค่ะ งวดที่แล้วนะคะ แนวทางเพื่อนบ้าน 168073 เลขออกเนาะ สามตัว 073 สองตัว 80 เนาะ อาจารย์ให้ 8317 นะคะ เข้า 7337 วินเอาอยู่ในนี่นะคะ ให้วินเอาสี่ตัวนี้เนาะ แล้วก็เลขธูป 327 37 เต็มๆ นะคะ เด่น 1 กับ 8 8 มาเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว อาจารย์เซียนขา ใครได้บ้างนะคะ มีใครได้บ้าง ขอแสดงความยินดีนำเด้อ ผู้ใดได้นะคะ ของอาจารย์เซียนขา บัดนี้ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เข้าเลขวิ่ง 8 คันแม่น 8 เป็น 5 เนาะค่ะ ถ้า 8 เป็น 5 ก็สิแตกเนาะค่ะ สิแตกสองตัวอีกเนาะ เพิ่นให้ 6 เนาะ 6 ดังไป งวดที่แล้ว 6 ดังไป ลองเบิ่งนะคะ ถ้าตัวไหนดังก็บ่ต้องไปเอาตามเพิ่นก็ได้ บางทีดังมันก็ไม่ออกนะ คนซื้อหลายเพิ่นก็บ่ให้ออก งวดวันที่ 30 มกรา เข้า 960 ตรงๆ นะคะ เอ้ย 930 039 แตกสามตัวเลยนะคะ สถิติของอาจารย์เซียนขา สายวิ่งสายรูด สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เอาอันนี้แอดเฮ็ดเป็นคลิปสั้น คลิปเรียวพร้อมเนาะ นี่ค่ะ สถิติกับของอาจารย์ก็คันหลุดได้ก็บ่เกินสองงวดเนาะค่ะ เลขอาจารย์นี่คันหลุดสองงวดแล้วระวังโลดเด้อ เข้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ 23 มกราเดินดีเนาะค่ะ ของอาจารย์เดินดีอยู่ คุณพ่อคุณแม่ เนี่ย แตกสามตัวนี่บ่อยเด้เลขอาจารย์นี่ค่ะ ลาว อ่ะ ก่อนจะไปดูของใหม่เนาะ ขอประชาสัมพันธ์แน่ วันที่ 14 ว่าซั่น ปู่เพิ่นมาบอกให้อาจารย์บวงสรวงทำพิธีไหว้ขอเนาะ ตั้งแต่ปีใหม่นี่เพิ่นได้ไหว้เพิ่นอยู่เพิ่นว่า แฟนอาจารย์ อาจารย์เลยว่าให้วันที่ 14 เนาะค่ะ ขอรัฐบาลไทย บวงสรวงขอรัฐบาลไทยกับปู่เพชรเงินเนาะค่ะ ใครรอแนวทางรัฐบาลไทย กดคำว่ารอให้นำแน่เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ยามเก่าอีกแล้วมื้อนี้ ยามเก่า ยามเก่า อาจารย์กำลังสร้างพญานาคอยู่นะคะ ผู้ใดอยากร่วมติดเกล็ดกับพญานาค อันนี้สร้างแบบว่าบ่ได้ อาจารย์เฮ็ดให้ไว้กับวัด คือทำถวายวัดเฉยๆ นะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย มีแต่อาจารย์ออกทุนส่วนตัวเด้อค่ะนี่ ไผอยากร่วมบุญร่วมทาน ติดเกล็ดพญานาค เอ้เนาะค่ะ คือเข็มขัด เป็นพญานาค ปู่สีทอง นาคานาคราช เป็นสีทอง เข็มขัดเงินเนาะ ขัดเงิน ติดเกล็ดเนาะค่ะ ตอนนี้ติดเกล็ดไปแล้ว เหลือแต่เข็มขัดนี่บัดนี้ เครื่องเอ ต้องไปหาซื้อเครื่องมาเอเพิ่นเนาะค่ะ บอกคุณแม่ ไปร่วมบุญกับอาจารย์ก็ได้ คนละ 5 ละ 10 ได้เด้อ คันผู้บ่ต้องหลายเนาะค่ะ ผู้ละหน่อยๆ ก็ได้เนาะ บ่มีก็บ่ว่ากัน ติดเกล็ดพญานาคไว้ที่วัดป่าธรรมนิมิตรนะคะ ที่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น เนี่ย ใครศรัทธาพญานาค แล้วแต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เอา ส่วนมากก็มีแต่พญานาคนี่มันให้ทรัพย์สมบัตินะคะ เพิ่นสมบัติเพิ่นเยอะ พญานาค สมบัติหลาย นี่ งวดที่แล้วก็เข้าเลขธูปเนาะ เนี่ย เลขธูปงวดที่แล้ว 327 เข้า 37 นะคะ คัน 2 เป็น 0 นี่ คิดว่าแตกสามตัวบ่พี่น้องเนาะ โอ้ย 2 เป็น 0 นะคะ ถ้า 2 เป็น 0 แตกสามตัวเลยนะคะ เนี่ย ถ้าเบิ่งงวดใหม่แล้วอาจารย์บัดนี้ วันที่ 14 เด้อค่ะ อาจารย์จะไหว้บวงสรวงปู่เพชรเงินนาคราชนะคะ ผู้ใดอยากร่วมกับอาจารย์ก็ร่วมได้เลยนะคะ ขอแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทย 14 กุมภาเนาะค่ะ ใครเข้ามาแล้ว ผู้ใดเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ ไผกดให้ขอให้แตกสามตัว แตกสามตัวสองตัว ข้ามโขงไปลาวมื้อแลงนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนำแน่เด้อ คุณพ่อคุณแม่ <coughs> หันหน้าไปทางใดก็ขอให้มีโชคมีลาภ ไปกดไลค์กดแชร์ ขอคนละเจ็ดไลค์เจ็ดแชร์ สองไลค์สองแชร์ก็ได้จ้ะ สิเอาหลายแท้เหรอ <laughs> อยากได้หลายๆเนาะไง ก็อยากได้หลายๆอยู่นะคะ แล้วแต่จะเมตตานะคะ มาแล้ว มาแล้วเนาะค่ะ ยามเก่าอีกแล้วบัดนี้ บาดนี้กรณีที่มี 9 นะคะ เลขธูป 958 นะคะ กรณีเลข 9 นะคะ แอดขออนุญาตนะคะ เป็นเลข 6 ด้วยนะคะ เลข 6 กลับนำแน่เนาะ จันทร์เชิญขา วันศุกร์เนาะค่ะ ข้ามโขงรอบ 2 ทุ่ม 24 นาทีตรงเป๊ะนะคะ 6 กุมภา 2569 ในวงกลมมี 2 มี 4 มี 8 มี 5 นะคะ กลมอยู่ตรงนี้ เด่น 8 กับ 3 จับให้สองตัว 32 และ 38 เห็นจันเว้าให้ฟังว่า อีหยังเนาะ มาจอดรถ รถอาจารย์เป็นค้องแข้งค้องแข้งจังไดว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า โอ้ สงสัยทะเบียนรถนำอยู่ ทะเบียนรถก็มีเลขเนาะค่ะ 8311 ก็เลยจับมาที่ 38 32 11 คือบ่เอาอาจารย์ 11 คือบ่เอามาให้เพิ่นนำแน่ และรถอาจารย์เป็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กว่าซั่น ซุมื้อคือบ่เป็นว่าซั่น มื้อนี้คือเป็นเพิ่นว่าเนาะ เอามาเบิ่งเลขธูปกันเนาะ นี่ค่ะเลขธูป 958 เบิ่งก็คือเป็นเลข 9 นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นลบออกจักหน่อยเนาะ ลบหัวออกจักหน่อย คันลบหัวเป็นเลขอีหยังนี่ คือจั่งเลข 3 บ่ ลบหัวออก ขีดจั่งซี้ เหมือนเลข 3 บ่ 358 <laughs> เว้าไปหลายเด้อ เอ้ยเนาะ ใครเห็นเหมือนกัน ใครเห็นเป็นเลขไหนเนาะค่ะ คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ ใครเห็นเป็นเลขไหน ยามเก่าไปขอหม่องเก่าอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ให้แหน่เด้อ มื้อนี้ ขยายเบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เลขธูป ชัดบ่ค่ะ ชัดเนาะ เอา เลขธูปจุดวันนี้เนาะค่ะ ขอครั้งที่สอง มื้อวานนี่แตกไปแล้ว 73 วันก่อนเข้าที่ 73 มื้อนี้ตัวข้างบนมีปริศนาอยู่เนาะค่ะ มีปริศนาตัวบนเนาะ ลองเบิ่งเนาะ อย่าลืม 9 เป็น 6 ด้วย 958 หรือ 658 นะคะ คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ใช้สติปัญญาตัวเองนำแน่เด้อ เลขค่ะ มื้อนี้ ขอกราบขอบคุณอาจารย์เซียนขามากๆ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้คุณพ่อคุณแม่รับชมรับเบิ่งกันเนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ เอาผู้ใดกดให้มื้อนี้คนละสองไลค์สองแชร์ ขอให้แตกสามตัวสองตัวด้วยเนาะค่ะ ข้ามโขงไปลาว ซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ให้ถืกรางวัลที่ 1 นะคะ รางวัลที่ 1 ถึง 5 เลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัว ขอให้เฮงให้ปังให้รวย ทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ